อืม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลานคำหล่าพาแซ่บนะครับ วันนี้มาเสนอเมนู หอยแครงครับ หอยแครงจักรพรรดิ ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใหญ่เลยพี่น้องนี่ สามนิ้วดูดิ ตัวใหญ่ครับ สองฝา นี่ดู บ่ ใหญ่อยู่เด้ เขาเรียกอะไรก่อนหอยแครง หอยแครงจักรพรรดิเหรอ มาพี่น้อง ต้องพูดหลายดอกเปรี้ยวปากแล้วมาแข่งกันได้พี่น้อง โอ้ดูน้ำน้ำจิ้มกับรสเด็ด เออฟิต featuring featuring กับไอ้ ปลาแซลมอน นี่มา ใส่เลยพี่น้องเอ้ย ดูความชด ความฉ่ำเลย อืม อืม เขาถาเป็นเรียห่างวะ นี่ เลย ราดน้ำจิ้มเยอะๆสดแล้วนะ ใส่ได้เลยพี่น้องเด้อ อืม แซ่บ ใส่กับน้ำจิ้มรสเด็ดอีก แซ่บหลาย จิ้มจั่ว ใส่กัน แซลมอน ไว้ตรงนี้ <laughs> ปาดจะนิดนึง อืมได้ไหมทีนี้ อืม ราดอย่างนี้นะพี่น้องนะ โอ้ มาครับ จัดไปเลย อืมอืม ยังไม่ทันออกฤทธิ์ อืม อืมของแท้ อืม แซ่บ พี่น้อง ใส่ให้สลายพร้อม ฟีดนี่ จิ้ม โอ้โห เนี่ย ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้อง ใส่กับน้ำจิ้ม ตัวใหญ่คักเลย นะครับ อืม หวาน เนาะ หยดติ่งๆเลยน้ำจิ้ม อืม อืม นี่เลยพี่น้อง ปึ๊บ นี่ ปาดด้วยวาซาบิ พี่น้องนี่เลย อืม เข้าท่าเลย เข้าท่าเป็นเรียห่างว่ะ <laughs> นะครับ พี่น้อง ยั่วๆครับยั่วๆ อืม อืม แซลมอน ใส่กับน้ำจิ้มรสเด็ด อืม นี่ครับพี่น้อง ใส่เลย แซ่บๆนำกันครับพี่น้อง อืม แซ่บ